นี่ดู Tokufo แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
運命は君ほっとかない。結局は進むしかない。
พลังของโอสคือการรวมกันของคอเมทัลแต่ละชนิด ซึ่งพลังของมันจะทำให้โอสได้รับพลังและจุดอ่อนที่แตกต่างกันไป ในการต่อสู้ หากส่วนใดส่วนหนึ่งจากสามส่วนของโอสได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการต่อสู้ พลังของส่วนนั้นก็จะถูกหยุดทำงานลงไป แต่หากส่วนที่เสียหายได้รับความเสียหายเพิ่มเติมเข้าไปอีก ส่วนนั้นจะถูกตัดออกไปอย่างสมบูรณ์ และจะทำให้เหรียญที่ให้พลังกับส่วนนั้นๆกระเด็นออกไปจากตัว driver ของโอสเพื่อยกเลิกการแปลงร่างทั้งหมดของผู้ใช้ นอกจากนี้คอมโบแบบเต็มรูปแบบหรือ Full Combo ก็ทำให้ร่างกายของผู้ใช้งานได้รับภาระเป็นอย่างหนักอีกด้วย เนื่องจาก Full Combo เป็นการรวมพลังทั้งหมดของกรีดเอาไว้ มันสร้างทั้งความเหนื่อยล้าและความเสี่ยงต่างๆให้ผู้ใช้อีกมากมาย อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไป เอจิก็ได้พัฒนาความสามารถในทุกๆด้านจนสามารถต้านทานต่อคอมโบได้สำเร็จ ทาโทบะคอมโบหรือที่เรียกว่า Multi Combo เป็นร่างพื้นฐานของโอสที่เข้าถึงได้โดยการใช้เหรียญทากะ โทระ และพัตตะคอเมดัล คอมโบนี้เป็นคอมโบที่มีความสมดุลมากที่สุดทั้งในเรื่องความเร็วและพละกำลัง โอสจะได้รับการติดตั้งอาวุธซึ่งมันถูกเรียกว่าโทระคอลกันเล็ต นอกจากนี้เขายังสามารถเปลี่ยนขาของเขาให้กลายเป็นบัตตาเลกได้เพื่อใช้กระโดดพุ่งเข้าหาศัตรูที่อยู่ในระยะไกล สำหรับท่าไม้ตาย Scanning Charge ของร่างนี้คือทาโทบะคิก ซึ่งหลังจากการกระโดดขึ้นไปบนฟ้าด้วยบัตตาเลกโอสจะทำการดิ่งตัวลงมาโดยผ่านวงแหวนทั้งสามที่เกิดขึ้นซึ่งวงแหวนเหล่านี้มีสีหลักเป็นสีเหรียญของทากะ โทระ และบัตตะ เมื่อผ่านวงแหวนสีแดงที่เป็นของทากะเมดัลตัวของโอสจะถูกล้อมรอบไปด้วยม่านพลังสีแดงและจะได้รับพลังงานรูปร่างปีกติดอยู่ที่ด้านหลัง ต่อมาเมื่อผ่านวงแหวนสีเหลืองของโทระก็จะทำให้เกิดพลังงานที่เป็นรูปร่างของกรงเล็บเกิดขึ้น สุดท้ายเมื่อผ่านวงแหวนสีเขียวของบัตตะ ก็จะเกิดพลังงานขึ้นที่ขาก่อนจะดิ่งลงมาถีบศัตรูด้วยพลังอันมหาศาลที่ถูกรวบรวมมาจากวงแหวนทั้งสาม หลังจากการดูดซับเซลล์เมทัลเป็นจำนวนมาก เอจิได้ใช้คิงคอมเมทัลที่ได้รับมาจากโคกามิ จนทำให้โอสกลายเป็นทาโทบะคอมโบที่มีความทรงพลังมากกว่าร่างเดิม ในสถานะนี้พลังของโอสจะได้รับการเพิ่มขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุด ซึ่งมันมีมากกว่าพลังของคอเมทัลสีม่วง กาตาคิริบะคอมโบ คอมโบที่ถูกขนานนามว่าคอมโบที่แข็งแกร่งที่สุด คอมโบนี้จะได้รับพลังมาจากคอเมทัลของอูวานั่นก็คือคุวาคาตะ คามาคิริ และบัตตะ กาตาคิริบะคอมโบจะมีพลังในการต่อยที่ต่ำกว่าทาโทบะคอมโบเพียงเล็กน้อย และความเร็วในการวิ่งของคอมโบนี้จะถูกลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่คอมโบนี้โอสจะได้รับความสามารถในการกระโดดที่สูงขึ้นมากกว่าเดิม โอสจะสามารถยิงสายฟ้าซึ่งออกมาจากเขาของส่วนหัวได้ นอกจากนี้เขายังได้รับการติดตั้งอาวุธ ซึ่งมันถูกเรียกว่าคามากิริซอร์ด กาตาคิริบะคอมโบก็ยังมีความสามารถในการแยกร่างของตนเองออกมาได้อีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งพลังนี้มันถูกเรียกว่าบันเชดหรือการแตกกิ่งก้านสาขา สำหรับท่าไม้ตาย Scanning Charge ของคอมโบนี้ก็คือ กาตาคิริบะคิก โดยหลังจากการแยกร่างของโอส โอสจะทำการกระโดดขึ้นไปบนฟ้า และดำเนินการพุ่งเตะใส่ศัตรูด้วยร่างแยกทั้งหมดที่แยกออกมา คอมโบนี้โผล่มาครั้งแรกในคาเมนไรเดอร์โอสตอนที่ หก ลัทโทรัตตะคอมโบ คอมโบที่ถูกขนานนามว่า คอมโบแห่งความสว่างไสว คอมโบนี้จะได้รับพลังมาจากคอเมทัลของคาซาริ นั่นก็คือไลออน โทระ และชีตา รัทโทรัตตะคอมโบจะถูกลดพลังในการเตะให้ต่ำลง และถูกลดความสูงในการกระโดดให้เหลือน้อยต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของทาโทบะคอมโบ อย่างไรก็ตาม คอมโบนี้ก็เป็นคอมโบที่เร็วที่สุดในบรรดาคอมโบทั้งหมดของโอส ความสามารถของคอมโบนี้โอสจะสามารถเปล่งรังสีความร้อนที่ถูกเรียกว่าไรโอเดียส ซึ่งไรโอเดียสมันคือรังสีความร้อนที่รุนแรงพอที่จะทำให้คนที่โดนกลายเป็นเถ้าถ่านได้เลยทีเดียว นอกจากนี้เขายังได้รับการติดตั้งอาวุธที่เรียกว่าโทลัคลอเช่นเดียวกับทัโทบะคอมโบ และยังได้รับความสามารถในการวิ่งด้วยความเร็วสูงด้วยชีต้าเลก ความสามารถของชีต้าเลกก็ยังทำให้โอสสามารถใช้ท่าเรโวสปินคิกได้ สำหรับท่าไม้ตาย Scanning Charge ของคอมโบนี้ก็คือ Gush Cross ซึ่งมันจะปรากฏวงแหวนสามวงสีเหลืองด้านหน้าของผู้ใช้ ก่อนที่โอสจะชาร์จและพุ่งไปด้วยความเร็วของชีต้าเมดัล จากนั้นก็ฟาดฟันเป้าหมายด้วยโทราคลอที่ถูกผสานพลังเข้ากับไลออนเมดัล คอมโบนี้โผล่มาครั้งแรกในโอสตอนที่เก้า ซาโกซอคอมโบ คอมโบที่ถูกขนานนามว่าคอมโบแห่งแรงโน้มถ่วง คอมโบนี้จะได้รับพลังมาจากคอเมดัลของกาเมล นั่นก็คือไซ กอริลลา และโซ หากเปรียบเทียบกับทาโทบะคอมโบ พลังในการชกต่อยของซาโกซอคอมโบ จะมีเพิ่มมากขึ้นถึงสองเท่า ในขณะเดียวกัน พลังในการเตะและการกระโดดหรือความเร็วก็จะถูกลดลงเป็นอย่างมาก ในคอมโบนี้ โอสจะได้รับความแข็งแกร่งที่เหนือมนุษย์ และได้รับพลังในการควบคุมแรงโน้มถ่วง รวมถึงความสามารถในการพุ่งชนด้วยไซเฮดหรือก็คือส่วนหัวที่แข็งแกร่งของคอมโบนี้ และในคอมโบนี้โอสยังได้รับการติดตั้งอาวุธที่ถูกเรียกว่ากอริบอกูลกันเล็ต โอสสามารถยิงกอริบากูลกันเล็ตออกไปจากแขนได้เพื่อพุ่งไปโจมตีเป้าหมาย ซึ่งการโจมตีนี้มันถูกเรียกว่าบากูลเพลชัว นอกจากนี้ยังสามารถใช้กอริบากูลกันเล็ตในการสร้างคลื่นกระแทกอันมหาศาล โดยการทุบไปที่กอริลลาอาร์เมอร์หรือเกาะบนหน้าอก ซึ่งสิ่งนี้จะเหมือนกับพฤติกรรมของกอริลลา ในการสร้างคลื่นกระแทกยังสามารถทำได้อีกรูปแบบหนึ่ง นั่นก็คือการตะโกน โซเลกหรือส่วนขาของคอมโบนี้ มันสามารถทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้ด้วยการโจมตีแบบดิ่งลงพื้น ซึ่งท่านี้มีชื่อว่าซูโอสตอม สำหรับท่าไม้ตาย Scanning Charge ของคอมโบนี้ก็คือซาโกซออิมแพค โอสจะทำการใช้แรงโน้มถ่วง เพื่อทำการยกตัวเองขึ้นไปบนอากาศ และทำการปลดปล่อยน้ำหนักตัวลงไปที่พื้น จนทำให้เกิดแรงอันมหาศาล หลังจากนั้นศัตรูก็จะโดนดูดและเคลื่อนที่ไปหาโอส สุดท้ายจะใช้หมัดกับหัวอันทรงพลัง พุ่งใส่ศัตรูเพื่อทำลายศัตรู คอมโบนี้โผล่มาครั้งแรกในโอสตอนที่ สิบสอง โชตะคอมโบ คอมโบที่ถูกขนานนามว่าคอมโบแห่งท้องทะเล คอมโบนี้จะได้รับพลังมาจากคอเมดัลของเมซู นั่นก็คือซาจิ อุนางิ และทาโกะ เมื่อใช้โชตะคอมโบ ค่าพลังทั้งหมดของโอสจะลดลงไปเป็นจำนวนหนึ่ง และคอมโบนี้ก็เป็นคอมโบที่อ่อนแอที่สุดของโอสอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตาม มันก็ถูกแทนที่ด้วยความสามารถที่มีเฉพาะแบบฟอร์มนี้เท่านั้น ซึ่งก็คือความสามารถในการต่อสู้ใต้น้ำนั่นเอง นอกจากนี้ยังได้รับความสามารถในการทำให้ร่างกายของตนแปลสภาพกลายเป็นของเหลวได้ คอมโบนี้โอสจะได้รับการติดตั้งอาวุธที่ถูกเรียกว่าเดนกิอุดังิวิปซึ่งสามารถใช้โจมตีด้วยกระแสไฟฟ้าอันรุนแรง ซึ่งกระแสไฟฟ้านั้นจะถูกเรียกว่าโวลทรัมวิป ทาโกเล็กหรือส่วนขาของคอมโบนี้จะอนุญาตให้โชตะคอมโบแยกขาของตนออกมาเป็นหนวดหมึกได้ สำหรับท่าไม้ตาย Scanning Charge ของคอมโบนี้ก็คือ Octo Banish โอสจะทำการกระโดดขึ้นไปบนอากาศ จากนั้นเขาจะใช้เดนกิอุนางิวิปส์ในการลากคู่ต่อสู้ขึ้นมา และโอสก็จะใช้ Octo Leg ทำการควงสว่านใส่ศัตรูที่กำลังลอยขึ้นมาบนอากาศ คอมโบนี้โผล่มาครั้งแรกในโอสตอนที่ ยี่สิบสี่ ทาจาดอคอมโบ คอมโบที่ถูกขนานนามว่า คอมโบแห่งความร้อนแรง คอมโบนี้จะได้รับพลังมาจากคอเมทัลของอัง นั่นก็คือทากะ คุจากุ และคอนดอร์ พื้นฐานหลักของคอมโบนี้ก็คือฟีนิกซ์ซึ่งมันถูกเรียกว่าราชาแห่งเหล่านก และมันยังเป็นการผสมผสานของเหล่านกชนิดต่างๆอีกด้วย เมื่อเปรียบเทียบกับทาโทบะคอมโบ คอมโบนี้จะได้รับพลังในการต่อยและการเตะที่เพิ่มมากขึ้นจากเดิมเป็นอย่างมาก และยังได้รับความเร็วในการวิ่งที่สูงขึ้นจากเดิมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นอกจากนี้ความสามารถในการกระโดดก็ยังลดลงอีกด้วย แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาของคอมโบนี้ เพราะในคอมโบนี้มีความสามารถในการทำให้โอสบินได้ ทากะเฮดเบรฟในส่วนหัวดวงตาของเขาจะกลายเป็นสีแดง ที่จากเดิมตอนเป็นร่างทาโทบะ จะเป็นสีเขียว นอกจากนี้ปีกที่ยื่นออกมาจากหัว และสัญลักษณ์เหยี่ยวบนหน้าผาก จะมีความเด่นชัดมากขึ้นกว่าเดิม สัญลักษณ์ทากะที่หน้าอก หรือที่เรียกว่าโอหลัง ก็จะเปลี่ยนจากสัญลักษณ์ของเหรียญแบบเต็มๆ ให้กลายเป็นหัวที่มีความเด่นชัดมากขึ้นกว่าเดิม ทาชาดอคอมโบ มีความสามารถในการมองระยะไกลได้เป็นอย่างดี และยังสร้างพลังงานที่เป็นขนหางนกยูงได้ เพื่อทำการโจมตีใส่ศัตรู นอกจากนี้เขายังได้รับคูจากุวิงเพื่อใช้ในการบินได้อีกด้วย และสิ่งที่แนบมาด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือ สิ่งที่เหมือนกรงเล็บที่ติดอยู่ที่ขาของเขา ซึ่งมันถูกเรียกว่า Raptor Edge เนื่องจากพลังงานของทาจาดอคอมโบนั้น กินพลังของผู้ใช้มากกว่าคอมโบอื่นๆที่ได้กล่าวมา นั่นจึงทำให้เมื่อใช้ไปถึงจุดหนึ่ง ก็จะทำให้ผู้ใช้รับภาระหนัก จนทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ คอมโบนี้มีอาวุธติดมาด้วย นั่นก็คือทาจาสปินเนอร์ อาวุธที่สามารถปล่อยพลังงานใส่ศัตรูได้ นอกจากนี้มันยังสามารถใส่ Core Metal ได้จำนวนหนึ่ง ซึ่งทำให้โอสสามารถใช้กีกาสแกนในการโจมตีได้ ทาจาดอได้แสดงให้เราเห็นว่ามันคือคอมโบที่เยี่ยมที่สุดของโอส ทั้งการเพิ่มพลัง ความเร็ว หรือการป้องกัน ท่าไม้ตาย Scanning Charge ของคอมโบนี้คือ Prominent Drop ซึ่งหลังจากการเปิดใช้งานคุจากุวิง และ Raptor Edge โอสจะทำการบินขึ้นไปบนอากาศ และทำการบินลงมาเตะเป้าหมายด้วย Raptor Edge ในระหว่างการต่อสู้ครั้งสุดท้าย อังได้มอบเหรียญชุดสุดท้ายให้กับเอจิ เพื่อที่จะต่อสู้กับมากิในร่างของกรีด และในการต่อสู้ครั้งนี้ เอจิก็ได้กลายเป็นทาจาดอคอมโบที่ถูกเรียกว่า Lost Blaze World คอมโบนี้โผล่มาครั้งแรกใน Movie War Call พุทโธทีราคอมโบ คอมโบที่ถูกขนานนามว่า คอมโบแห่งความอยู่ยงคงกระพัน คอมโบนี้จะได้รับพลังมาจากคอเมทัลสีม่วง นั่นก็คือพลูเทล่า ไทรเซล่า ทีราโน นอกเหนือจากทาจาดอคอมโบแล้ว พุทโธทีล่าคอมโบก็ยังเป็นอีกหนึ่งคอมโบที่มีความทรงพลังมากที่สุดของโอส พุทโธทิล่าคอมโบมีพลังในการเตะที่สูงกว่า กระโดดสูงกว่า และมีความเร็วในการวิ่งที่มากกว่าทาจาดอคอมโบ หากแต่เพียงคอมโบนี้เมื่อถูกใช้งาน ก็จะทำให้ผู้ใช้เกิดความอันตรายกับร่างกายมากกว่าทาจาดอคอมโบ ในคอมโบนี้โอสจะได้รับปีกที่โผล่ออกมาจากส่วนหัวที่ถูกเรียกว่า Prutella Head ซึ่งตัวปีกที่โผล่ออกมาจะถูกเรียกว่า External Fins นอกจากจะช่วยให้บินได้แล้ว มันสามารถหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูได้ ด้วยการใช้ระเบิดเยือกแข็ง และสิ่งที่อยู่บน Tricera Shoulder หรือบริเวณไหล่ มันจะถูกเรียกว่า Wind Stinger ซึ่งมันสามารถยืดความยาวได้หลายรูปแบบตามคำสั่งของผู้ใช้งาน นอกจากนี้ยังมีกรงเล็บที่ติดอยู่ที่ Tyranno Leg ซึ่งมันถูกเรียกว่า Legs Sternels และมันก็ช่วยในการเพิ่มความสามารถในการเตะได้ และอีกสิ่งที่ติดมากับร่างนี้ก็คือ Tail Divider ซึ่งมันมีความสามารถในการทำลายล้างได้ทุกสิ่งอย่างรุนแรง พุโทติราคอมโบมีความเสี่ยงเป็นอย่างมากที่จะทำให้ผู้ใช้ค่อยๆกลายเป็นกรีดอย่างช้าๆ หากผู้ใช้อยู่ในคอมโบนี้นานเกินไปจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ คอมโบนี้จะแตกต่างจากคอมโบอื่นๆ เนื่องจากเกราะส่วนใหญ่ของคอมโบนี้มีส่วนประกอบของสีขาวและไม่สามารถจับคู่กับคอมเมดัลอันอื่นๆได้ แต่มีเพียงในเน็ตมูวี่ที่เราจะได้เห็นเหรียญสีม่วงใช้กับเหรียญอื่นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เช่นเดียวกันกับทาจาดอคอมโบ คอมโบนี้ก็ยังได้รับอาวุธของตัวเองมาด้วย นั่นก็คือเมดากาบุริว ท่าไม้ตาย Scanning Charge ของคอมโบนี้ก็คือ Blasting Freezer เมื่อใช้งานแล้วโอสจะใช้ Wind Stinger เพื่อทำการแทงคู่ต่อสู้และตรึงเอาไว้ จากนั้นโอสจะใช้พูเทราเฮดสร้างระเบิดเยือกแข็งทำให้คู่ต่อสู้ขยับไม่ได้ ก่อนที่จะปิดฉากด้วยการใช้ Tail Divider ทำลายคู่ต่อสู้ทิ้ง คอมโบนี้โผล่มาครั้งแรกในโอสตอนที่ สามสิบสอง บุราคาวานิคอมโบ คอมโบนี้จะได้รับพลังมาจากคอเมดัลสีส้มที่มีต้นแบบมาจากเหล่าสัตว์เลื้อยคลาน นั่นก็คือคอบบ้า คาเมะ และวานิ เหล่าคอเมดัลเหล่านี้ถูกใช้ในภาคหนังโรงของโอส แต่หลังจากจบภาคหนังโรง เหรียญคอบบ้า คาเมะ และวานิก็ได้หายไปอย่างลึกลับ จนมาถึงคาเมนไรเดอร์วิซาร์ดแอนด์โฟเซ่ Movie War Ultimate ร่างนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเปรียบเทียบกับทาโทบะคอมโบแล้ว ร่างนี้จะมีพลังในการต่อยและเตะที่สูงกว่า แต่การกระโดดและความเร็วจะถูกลดลง ในคอมโบนี้สายตาของโอสจะถูกทำให้การมองเห็นดีขึ้นถึงสองเท่า และได้รับการมองเห็นในรูปแบบอินฟราเรด นอกจากนี้เขายังได้รับการติดตั้งกอร่าการ์เนอร์ที่มีลักษณะเป็นกระดองเต่า ซึ่งสามารถต่อทั้งสองข้างเข้าด้วยกันได้ เพื่อสร้างโล่พลังงานที่ถูกเรียกว่าโกราชิลดูโอ และยังสามารถใช้ซอเดสไซเตอร์บนขาของเขาเพื่อสร้างพลังงานที่คล้ายกับหัวจระเข้ได้อีกด้วย ทุกครั้งที่สร้างพลังงาน ร่างกายของบุราคาวานิคอมโบจะถูกปกคลุมไปด้วยสารที่ถูกเรียกว่าโซมาเวนอมซึ่งมันสามารถช่วยรักษาตัวเองได้ทันทีหลังจากการโจมตีใดๆ ในคอมโบนี้โอสจะได้รับบูรันกิ ซึ่งมันสามารถทำให้โอสบรรเลงเพลงได้ เพื่อสามารถอัญเชิญงูเห่าออกมา ท่าไม้ตาย Scanning Charge ของคอมโบนี้คือ Warning Light หลังจากการใช้งานโอสจะทำการฉายวงแหวนสีส้มออกมา ก่อนที่เขาจะสไลด์ตัวเข้าไปยังสองวงแรก และในวงสุดท้ายจะปล่อยพลังเตะที่มีประสิทธิภาพให้กับซอเดสไซเตอร์ และมันจะสร้างเป็นพลังงานรูปหัวจระเข้ขนาดยักษ์เพื่อใช้กัดศัตรู คอมโบนี้โผล่มาครั้งแรกใน Kamen Rider OOO The Movie โชกุนและ ยี่สิบเอ็ด Core Medal ซูเปอร์ทัโทบะคอมโบ มันคือโอส Ultimate Combo คอมโบที่สุดยอดกว่าทุกคอมโบที่กล่าวมา ร่างนี้ถูกพัฒนามาจากทัโทบะคอมโบ ที่สามารถเข้าถึงได้โดยการใช้ซูเปอร์ทากะ ซูเปอร์โทระ และซูเปอร์บัตตะคอเมดัล แต่ในคอมโบนี้จะมีพลังในการต่อยที่ต่ำกว่าทาจาดอคอมโบหรือผู้โททิล่าคอมโบ แต่มันก็ได้รับพลังในการเตะและกระโดดที่สูงกว่าทุกคอมโบของโอส รวมถึงได้รับความเร็วที่มากกว่าผู้โทเทล่าคอมโบเพียงเล็กน้อย ในคอมโบนี้ส่วนหัวจะถูกเรียกว่าซูเปอร์ทากะเฮดซึ่งมันมีลักษณะเหมือนทากะเฮดเบลฟของทาจาดอคอมโบ ด้วยพลังของซูเปอร์ทากะเฮดมันจะทำให้เขาได้รับปีกคู่หนึ่งไว้ใช้ในการบินได้ คอมโบนี้ยังได้รับการติดตั้งกรงเล็บที่ถูกเรียกว่าซูเปอร์โทระโซลิดที่มีความยาวเพิ่มขึ้นจากเดิม และยังได้รับซูเปอร์บัตตะเลก ท่าไม้ตาย Scanning Charge ของร่างนี้คือซูเปอร์ทัโทบะคิก ร่างนี้ปรากฏตัวครั้งแรกใน โอส and Fourze Movie War Mega Max ทามาชิคอมโบ คอมโบที่ถูกขนานนามว่าคอมโบแห่งจิตวิญญาณ หรืออีกชื่อก็คือคอมโบแห่งสัตว์ประหลาด เป็นคอมโบที่สามารถเข้าถึงได้ด้วยการใช้ทากะ อิมาจิน และช็อกเกอร์คอเมดัล ท่าไม้ตาย Scanning Charge ของร่างนี้คือทามาชิบอมเบอร์ โดยโอสจะทำการรวบรวมพลังไปที่ระหว่างมือทั้งสองข้าง และทำการปล่อยใส่ศัตรู ก่อนที่จะปิดฉากด้วยการที่โอสรวบรวมพลังงานไปที่มือทั้งสองข้าง ซึ่งมันจะมีลักษณะคล้ายทากะและอิมาจินเมดัล หลังจากนั้นเขาก็ปล่อยไปที่ศัตรูอีกครั้งหนึ่ง และสัญลักษณ์ทั้งสามที่ติดอยู่ที่ศัตรูก็จะทำการรวมกันจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของทามาชิคอมโบ นอกจากคอมโบที่กล่าวมา ก็ยังมีคอมโบที่เป็นคอมโบพิเศษ ที่เป็นเพียงเรื่องสมมติหนึ่งคอมโบ และคอมโบที่ออกมาใน CSM OOO เท่านั้น เรไนคอมโบ คอมโบที่เกิดจากการจินตนาการของเอจิ เข้าถึงได้โดยใช้ Love Core Medal สรามิโอคอมโบสามารถเข้าถึงได้ด้วยเหรียญซาเมะ คุจิระ และโอคามิโอคอเมดัลซึ่งเหรียญทั้งสามเป็นเหรียญเดียวกันกับที่คาเมนไรเดอร์โพไซดอนใช้ในการแปลงร่าง บิคาโซคอมโบสามารถเข้าถึงได้ด้วยเหรียญเอบิ คานิ และซาโซริคอเมดัลซึ่งเหรียญทั้งสามนี้เป็นเหรียญเดียวกันกับที่อาร์เมิร์ดวอริเออร์อินฮิวแมนนอยใช้ ชิกาเซชิคอมโบเข้าถึงได้ด้วยเหรียญฮุยกะ กาเซล และอุชิคอเมดัล มุคาชิริคอมโบเข้าถึงได้ด้วยเหรียญมุคาเดะ ฮาชิ และอาริ เซชิโรกินคอมโบเข้าถึงได้ด้วยเหรียญเซลจิ ชิโรคุมะ และเพนกวินคอเมดัล และนี่ก็คือคอมโบทั้งหมดของโอสหากชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมติดตาม Tokufo กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในข้อมูลครั้งหน้า สวัสดีครับผม
満たされるものを探して猫ゾ本気。